มาถึงช่วงของจำรวจหน้าม่านนะครับแน่นอนครับช่วงนี้สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ซูซูกินะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามเพื่อนผมก่อนคุณคุณคุณนั่งทำอะไรเนี่ย
เพิ่งเคยเห็นนี่นี่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
คางคกพูดได้
พูดได้จริงหรือเปล่าคังคก
เจ๋งเจ๋ง
พูดได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตั้งนานแล้ว
เออนี่ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้
เคยได้ตัวเมียเป็นเมียไหม
โอ้
โอ้ยพับหน้า
เฮ้ยพับหน้าได้ด้วย
แล้วเรื่องอะไร
เพลงฉ่อยวันนี้ร้องเพลงฉ่อย
ไม่ได้แหละ
โอ้โอ้ จะคอยฟังนะ
เอ้าไม่ได้ถามเรื่องผู้หญิงทำไมอย่างนั้นอีกอะ
ฉ่อยเรื่องกรรม
เออ เออเอยคนเรากำเนิดเออว่าเกิดมา แล้วก็มีปัญหาก็เชื่อนะมากมาย
มีปัญหาสารพัดสารพันเน่ทายกันละไม่หวาดไหว
ไม่ใช่ทายปัญหาแต่เป็นปัญหาชีวิต
อะไร
โอ้ยแกน่ะคิดก็ไม่เหมือนใคร
มันมีปัญหาก็ตั้งแต่ก่อนเกิดไอ้ว่าจะเกิดไอ้ว่าจะเกิดมันก็เกิดไม่ได้
เออต้องคอยจดจดจ้องจ้อง ถ้าบ้านไหนท้องถึงจะเกิดได้
บางบ้านหัวมีแต่ขนมจีน
อะไร
บางบ้าน
ไม่มีน้ำยา
มีแต่ขนมจีนก็แสดงว่าไม่มีน้ำยา
ก็ร้องไปเลยว่าไม่มีน้ำยามันเข้าใจง่าย
ๆเออได้ได้ตามใจ
มันจะกลายไม่มีทั้งขนมจีนไม่มีทั้งน้ำยา
บางบ้านหัวไม่มีน้ำยา เนี่ยเห็นไหมต้องมีแต่ขนมจีนอยู่ดีเหมือนกัน
ๆก็ร้องไปสิ
โอเคโอเคบางบ้านหัวไม่มีน้ำยา อยากจะเกิดมาก็เกิดไม่ได้
เมียต้องพาไปหาที่เกิดให้
บ้างก็เกิดมาจากรอปอพอ หรือไม่บ้างก็เกิดจากวินมอเตอร์ไซค์
บางก็เกิดจากวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในท้องแม่ลำบากน่าดู
ใครหนอช่างเอาเราเข้าไปอยู่ อย่าให้รู้นะว่าเป็นใคร
นี่ฉันเคยถามแม่พวกแกดู แม่แกบอกไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ไม่ได้ ตอนที่อยู่ในท้อง ก็ต้องเจอปัญหามากมาย
ไม่มีกระทั่งเสื้อผ้า ฉันเลยไม่กล้าเดินออกไปไหน
อยากกินอะไรก็ไม่ได้เคี้ยว นึกอยากจะเที่ยวก็เที่ยวไม่ได้
ในท้องแม่เราน่าจะมีจักรยานฉันจะได้ปั่นไปเที่ยวลำไส้ใหญ่
โอ้จะ มีลำไส้ใหญ่
ไปดูสิว่าเขามีอะไรกัน
โอ้เผื่อมีงานวัดเลยนะ
เอ อ
จะกินอะไรแล้วก็ยากเย็น เต้ก๋วยเตี๋ยวรถเข็นก็ไม่มีขาย
ในท้องแม่แกกันดารขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ใช่ไง
เออ
ไม่มีก๋วยเตี๋ยวรถเข็นนะ
อยู่ในท้องแม่อัตคัดตู้เย็นโทรทัศน์ก็ไม่มีให้
โอ้ยเอาไปทำไมเราแก ก็ในท้องแม่แกไม่มีไฟ
เออ
ฟ้า
เออ
ชาย
โอ้
ทำไมเว้นนานจังเนี่ย
ร้องขยักขย่อนเหลือเกิน
เออร้องมันทีเดียวไม่ได้ไง
ให้มันชัดไง
ในท้องแม่ฉันก็กันดาน <laughs> รถเมล์จะผ่านก็ไม่มีสักสาย
โอ้โห ในท้องแม่ตะพวงนี่รถบรรทุกเป็นแถวเลย
เอาเหรอ
ใครบอกแกใครเล่าให้ฟังเออ ตอนอยู่ในท้องแม่แค่เดือนสองเดือนกระทบกระเทือนมากก็ไม่ได้
เอ๊ะเกือบจะตายตั้งแต่อยู่ในท้องประคับประคองกันแทบตาย
เออ
เขาห้ามกระแทกกระทัน
อืม
แต่พ่อฉันก็ไม่เข้าใจ
พ่อก็ทำกระเทือนทุกทีพาแม่ไปขี่
เหมือนกันเหมือน
มอเตอร์ไซค์
โอ้มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์เอ๊ะบางวันก็กระเทือนละนอนอยู่แท้ๆไม่รู้พ่อพาแม่ไปขี่อะไร
กัน เออ
ขี่เกวียนละมั้ง
เออ
เออบ้านนอกด้วยเออ
เออ จะแทงไม่แทงก็เพราะกระทบกระเทือน ตั้งแปดเก้าเดือนยังกระเทือนอยู่ได้
พาแม่ไปหาหมอไง
ไปเที่ยว ไปบ่อยเออ เข้าใจหรือเปล่าเข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจ
เฮ้ย มันก็ตายไง
ฟังคงฟังเพลงฉ่อยไปแล้วอ่ะ
เออ
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
ฮะ แล้วทำไมแกไม่รีบออกมา
อุ้ย เสื้อผ้าฉันไม่มีใส่
ไหนบอกแม่แกขายเสื้อผ้า
เออ
โอ้แต่ว่าเขาไม่ให้ขายข้างใน
ของข้างในไม่มีเสื้อผ้าขาย
ขืนอยู่ในนั้นแล้วคงต้องตายแน่เลยพุ่งออกจากแม่มาจนได้
เออ
แล้วแกพุ่งออกจากตรงไหน
เออ
ใครจะจำได้แล้วมันเล็กมันตัวเล็ก
อ๋อตัวยังเล็กอยู่อาจจะออกมาจากท้องก็ได้
เออไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ผ่าออกมา
โอ้ใช่ใช่
ถ้าอยู่ในท้องแม่ก็มีปัญหาออกจากท้องแม่มาก็เจอปัญหาใหม่
เออ
เออ
ต้องอาศัยดูดนมเมียพ่อเขาโห ไอเราหรือก็เกรงใจ
ใครเมียพ่อแก
เอา ก็แม่ของฉันไง
จะเกรงใจทำไมก็เมื่อเขาเป็นแม่นี่ถึงเป็นเมียพ่อแกก็ไม่ต้องเกรงใจ
เออ
ฉันกลัวเวรกรรม จะตามทันพ่อดูดนมเมียฉันมักจะทำยังไง
ไปไม่กัน เป็นไงขังคกเป็นไงมั่งขำไหมขำไหมโอ้ยไอเซอร์ พูดทีไรหัวหายเข้าไปในตัวทุกที
ตอนเกิดใหม่ๆตัวแค่นี้จะมีเมียหรือก็มีไม่ได้
โอ้มีไม่ได้ไม่ได้
เออตอนไหนเดี๋ยวอะ
นิดเดียวนิดเดียว
เออ
เดินก็ไม่ได้คลานก็คลานไม่คล่อง เห็นเจ้าสาวแล้วก็ต้องน้ำลายไหล
เอาเยอะน้ำลายไหลแล้ว
เอาเด็กๆอะ
น้ำลายไหลก็น้ำลายไหล
โอ้
อีตอนเราน้ำลายไหลออกมาคนโตไม่รู้ว่าเด็กคิดอะไร
เออเห็นไหมเด็กน้ำลายไหลเด็กผู้ชายน้ำลายไหล
เออไม่เห็นสาว
มันเห็นเจ้าสาว
แต่ผู้ใหญ่ไม่ค่อยรู้หรอกและอีตอนเป็นเด็กสบายอยู่อย่างเดียวจะขี้จะเยี่ยวตรงไหนก็ได้
อาเยี่ยวรถเปียกหมอนเปียกมุ้ง เขาไม่ยุ่งมีแต่คนเอาใจ
แต่พอเริ่มคานได้นี่สิแย่จ้องแต่จะตกกระได
เออแม่ก็ต้องคอยดูแลเพราะชอบเอานิ้วไปแย่รูปลั๊กไฟ
เออเด็กเด็กนะ
เออใช่
ชอบไปแย่รูปลั๊กไฟ เห็นอะไรแล้วก็จะคว้าเข้าปาก ไม่รู้อดอยากมาจากไหน
ตั้งแต่กำเนิดว่าเกิดมา เห็นไม่ว่าลำบากแค่ไหน
อย่าไปหลงผิดอย่าไปคิดสั้น ใช้ชีวิตแบบมันตรึกตรองไว้
เอ้ย
ถ้าอยากสบายก็ต้องทนลำบากถ้าไม่ทนลำบากจะไม่สบาย
เอชา เอชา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 หน่อยแม่
ใช่
ต้องรู้จักการใช้ชีวิตที่ถูกต้องนะ ก็ได้ข้อคิด
คนเรากว่าจะเกิดได้ก็ไม่ใช่ไปตัดสินใจคิดสั้นบางทีมีปัญหานิดหน่อยแม่ไม่ซื้อเกมให้หรือว่าไม่ซื้อ
ใช่ อ่า
ไม่ได้ไม่ได้
โทรศัพท์รุ่นใหม่ให้ก็ตัดสินใจคิดสั้นบางทีไปโดดตึกมั่งอะไรมั่ง
คิดสั้น
ไม่ดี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 
อย่าอย่าไปคิดกว่ากว่าจะเกิดมาได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายชีวิต
ครับ ก็ให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะคุณท็อตนะโลกมันยังกว้างไกลให้เราได้เรียนรู้กันนะครับ
ครับ โอ้โห ครับ
อย่าไปยืนอยู่มุมแคบๆแล้วคิดว่านั่นเป็นเรื่องใหญ่สำหรับตัวเองในความทุกข์นั้นนะ
อ่า ใช่
ทุกอย่างค่อยๆแก้ไปถ้ามันแก้ยากก็ค่อยๆแก้ไป
อ่า อ่า
แก้ไม่ได้ก็ละมันไปสักพักหนึ่ง
อ่า
อ่า
เออเรานี่ไปช่วยใครเขาไม่ได้หมดทุกทุกอย่างหรอกนะครับ
ไม่ใช่
ปัญหามีไว้ให้แก้ไม่ได้มีไว้ให้กลุ้ม
อ่าแล้วแกกุ้มเรื่องอะไร
นั่นเลย
กลุ้มเรื่องปัญหานะ
เอา
อ้าววันนี้คุณมาช่วยลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่เสาร์หน้านะครับสวัสดีครับ